สวัสดีสองหนุ่มครับสองหนุ่มวันนี้สองหนุ่มไปเที่ยวไหน <laughs> ของแม่ วันนี้พี่รับบทบาทเป็น พนักงานรับแขกอีกแล้วนะฮะ พ่อลูกถึงแล้วพ่อลูกดูสิ ไปรีสอร์ทเดอะซันนารีวิวนะฮะ ขึ้นข้างหลังเลยฮะอ๋อข้างหลังเลยหลัง โอ้ คุณยายไปรับข้าวอยู่นะฮะ จะมีของติดไม้ติดมือมาให้พี่ขามไหมนะ
มาแล้วนะคะ มาหาแขก มาหาแขก
สวัสดีค่ะ
อ้าวเดี๋ยวตะเลิด <laughs> เป็นมุกเป็นมุก
<laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพาพี่มะขามมารับแขกสักหน่อย บุคคลสำคัญมาหาพี่มะขามอีกแล้ว
เช็คอินก่อน เช็คอินก่อน
สวัสดีค่ะ
เช็คอินก่อน
โอ้ยข้างบนตัวหนึ่งผมนึกว่าขาว
ไม่ใช่มะขามค่ะ น้องมะขาม
เฮ้ย ตัวจริงมาแล้ว แอบดูก่อนใครมาหานะ <laughs> ดูสองหนุ่ม สองหนุ่มกำลังงง ไหนนะ
น้อง
อยู่นี่จะไปแล้วนะคะ รอแล้วนะคะ
เบาลูกเบาเบาเบาโอ้ยขนนุ่มมาก อย่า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 
พี่เติมกลัว
อย่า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 เบาเบาเบาขาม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 
<laughs> พี่ขามกลัว น้องตูมตกใจเลย พี่ขามก็เลย เป็นห่วงน้อง
โอ้ยตัวโตมากเลยน้องตัวโต พี่ขามคู่ค่ะบอกว่าลูก ถามบอกคือพี่ขามนะ
ได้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 ลูกครับ โอ้ห้ามก้าวร้าวนะ น้องมะตูมอ่ะ
จริงมากเลยอ่ะเหมือนจริงว่ะ
น้องมะตูม
อันนี้กี่เดือนแล้วนะคะ
หกค่ะ
หกเนาะโอ้ตัวโตมากเลยนะคะ
หมอบลงลูกหมอบหมอบ
พี่ขา
ยังไม่กล้านะคะยังไม่กล้าให้เข้าใกล้กัน
ไปแล้ว
เรียกกันจุ๊บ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 
ข้าวเขาไม่ก้าวร้าว
ตูมด้วยดิ เอ้าพี่เขาไม่สนใจตูมเลยอ่ะ
ไม่ใช่เขาจะไปหาตูมนั่นแหละตูมกลัวู
เขาจะหาเล่นกับน้องต มแต่น้องตูมกลัว
ทำไมมาตูมหน้าเหมือนข้าวเหนียวตัวแรกอ่ะตาเหมือนข้าวเจ้าเลยอ่ะ
เหมือน โอ้ยขนนุ่มมากเลย
หนูอยู่กับพี่ขามก่อนลูก
เอ๊ะมาค่ะก็รอเหรอ
ดมกันก่อน
แน่ไม่ฝุ่นเนาะไม่ฝุ่นเนาะ
มามามา มอบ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 
พี่ขามบอกว่าอย่าเลียขี้ฟัน
ต้นข้าวต้องหมอบให้พี่นะ
<laughs>
เมื่อกี้เหม็นมากเลยแปรงเอาน้ำสเปรย์ปากฟัน
อ๋อ
เห็นไหมลูก
ฉีดให้ อย่างเงี้ย
อะไรเขินเหรอ
อย่ากระโดดขี่พี่เขานะ
<laughs>
ทีปุ๊บนี่ข้าวโดนเลยนะลูกอย่าเพิ่งผมพี่เขานะลูกนะ
น้องกลัวน้องกลัวน่ะ
โอ้ยขนสวยมากเลยต้นข้าว
ดูตูมตูมเก่งไปหมดแล้ว
ตูมแข็งเลย
เราจะไม่เคยเจอ
คือไม่เคยเจอหมาใหญ่หรอครับ
ไม่เคยค่ะมีแต่พี่ขามเนี่ยค่ะเจออยู่แต่ว่าผมพี่ขาม
คนพี่ขาม
ผมพี่ขาม
ได้แล้วพี่ขามต้องสร้างอาณาเขตแล้ว
โดนน้องข่มเมื่อกี้ก็โดนน้องวิ่งไล่กัดหาง
ดมดิดมตอกหูดิ
อย่าโดดน้องนะขาม แต่จริงๆเขาใจดีนะคะมะขาม
เมื่อกี้ตกใจเฉยๆเมื่อ
เดี๋ยวเขากินกัน
ตกใจ
กี้เห็นได้ยินเสียงน้องตูมดังก็เลยตกใจ
เออเมื่อกี้น้องตูมร้องตกใจ
เบาๆนะลูก
เอ้ยแต่ว่าอยาก อ๋อเหมือนเขาห่วงน้องไง
แม่หมิวทานข้าวเช้ามายังคะ
อ๋อไม่ค่ะ
ไม่ทานข้าวเช้า
ทานอยู่ค่ะแต่ยังไม่ได้ทานจะประมาณ10 โมง
นู่นเราไปหาวัตถุคนเดียวเลยอันนี้มาสนองยาน
เดี๋ยวจะมีข้าวมาให้
ยังเล่นกับเด็ก
หาพันพัน
พัน
วุ่นวายวุ่นวาย
พี่มะขามเช็คอินก่อนลูก
นี่จองพื้นที่ ครับ
จะไปเช็คทั่วเลยไม่ได้นะลูก
อย่าเช็คไปทั่วนะ
นั่งถ่ายรูปเทียบหน้ากันเลย
เนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
โอ้เมื่อไหร่จะได้อาบน้ำเนาะ
ดูภูโต
ไม่ตูมกลัว ตูมยังไม่ชิน
หนูเราไปเล่นกันละ
หนักห่างพี่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันไหมพี่อู๋หน้าเหมือนกันไหม
หน้าเนี่ยเป๊ะเลย
รับแขกรับแขกเก่ง
โอ้
ห่วงพ่อห่วง
โอ้ยข้าวอิจฉา
อะไรเนี่ย
พ่อห่วง
ข้าวอิจฉา
อะไร
พ่อ
หนูห่วง
เนี่ย
ข้าวอิจฉา
พ่อหนู
บับบับบับ
เหมือนสิงโตกันหมดเลย
ตอนเล่นกับตัวอื่นหวงนะแต่ที่ตัวเองอยู่กับคนอื่นนั่นเรียกไม่หันเลย
แหมที่อยู่ด้วยกันเรียกนี่มึนมาก
นี่
สงสัยต้นข้าวจะสนใจน้องตูมเป็นพิเศษ
จะไปหาแต่น้องอยากได้น้องเหรอ
ดูหน้าน้องตูมหน่อยข้าวเขาอินกับเราไหม
ตูมแข็งหมดแล้ว
หน้าตูมคือแบบอะไรวะ
มาตู
หน้าเหมือนเขาเหมือนข้าวจ้าวมาก
ม
นี่
เลยอะตา
ไอ้นี่
ตัวเล็กชื่ออะไรนะคะ
มะตูมค่ะ
อ๋อแล้วตัวนู้น
มะขาม
อ๋อมะขาม
ไป ดูอย่าไปพันน้อง
อ๋อมะขามจะเล่นกับพลูโตเหรอ
ว่าขามสนใจอะไรตัวเล็กๆวะ
ชอบสัตว์เล็ก
ไม่เคยเจอวะ
ชอบ
มาตูมนอนแล้วล่ะ
ชอบรังแกสัตว์เล็ก
ตูมหนูเป็นไงลูกฮะ
ขอหน่อยขอหน่อย
หนูก็จะเกรงๆหน่อยเนาะชีวิตหนูยังไม่เคยเจอพี่คนไหนเลยนอกจากพี่ขาม
โอ้ยโอ้ย
มาตูมกับมา
โอ้ ดูเชือกกันพันกันหมดแล้วข้าว
อ่ะวุ่นวาย ฝาแฝดฝาแฝด แฝดคนละสีหยอกกันหน่อย
เดี๋ยวมานั่งระเบียง
ตอนนี้ไปแล้วนะคะ ไปหาลุงดีกว่า
นี่นางระเบียงกินกัน
ชอบลุง
ชอบลุง
ได้
ดูน้องตูม ผมไม่สนใจอะไรแล้วครับ
นู่น เห็นลุงเห็นคุณลุง
ลงนะ เนี่ยไปขี่พี่เขา
อย่านะอย่านะ
วันนั้นข้าวจ้าวมาก็แบบอย่างเงี้ย
เรียน เป็นไงครับข้าเจ้า
ขามจะยอมนะ
ข้าวเจ้า
เจอกันได้ไหม
ขามยอม
เจอ
แต่วันนั้นเขามามีตัวเมียด้วยเนาะ
ใช่ก็เลยแบบ
ก็เลยจะดุๆหน่อยครับ
โดน โดนเงี่ยมหน่อย
ไปเล่นกับพี่ขามนะ
ตื่นเช้าเสร็จไปเล่นน้ำเลยค่ะ
ชอบชอบ
ตัวนี้แหละฮะ
เสร็จ ใช่ ชอบเล่นน้ำ
แสบไหมครับเนี่ยตัวน้อยนี่
แต่
นั่นนั่นโหเลย
แต่วันนี้แบบมานี่แบบ
ไม่ต้องแสดงความเก่งเลย
ไม่อันนี้เขาเป็นพี่น้องคนละพ่อแม่กัน
ช่วย
แต่ไอเนี่ย พ่อแม่เดียวกัน
เบาๆกับน้องลูกเบาๆน้องกลัวเบา
ใช่
อยากเล่นเขาอยากเล่น
ๆใช่ครับเล่นกับหมาเล็ก โอ้ตัวสองตัวนี่ตายนะ
น่าดูว่าตูม
นอนหลับสบายไหมคะ
สบายมากเลยครับผมขึ้นไปปุ๊บผมหลับเลย
ตัวเล่นน้อง
ลืมทิ้งกล้องไว้นู่นเลย นี่เบา
พี่ต้นข้าวให้ตูมลุกมั่ง <laughs>
ตูมบอกแกล้งตายกัน
ไหน
พี่ขามเราคานแล้ว อันน่ะไปข่มพี่
ไม่ได้
ข่มพี่นิสัย
ยอม
เริ่มหยอกแล้วเริ่มหยอกกันแล้ว <laughs>
งับยังไงมะขามงับเลย
พี่ขามไม่ตื่นเต้นเลยต้นข้าวมีหนูตื่นเต้นอยู่ตัวเดียวนี่แหละ
เริ่มชินแล้วเริ่มคุ้นกันแล้ว
เจอข้าวตัวไหนก็ตื่นเต้น
ตามเขาเลย
โอ้ย เชือกมัดก็เหนียวแล้ว
ไม่ไปไหนหรอกต้นข้าวถ้ามีเพื่อนเนี่ย
ไปไหนลูกอะไรครับ
ได้กลิ่นแสดงว่าได้กลิ่นน้องกลิ่นน้องตัวเล็ก
กินลุงกิน
ตัวเล็ก เนี่ย
น่ะเริ่มเข้าหาเขาละตูม อยากจะชวนพี่ไปวิ่งเล่นจัง
ทำไมมะตูมสลัดมันไม่หลุดอะ
<laughs>
โอ้
อยากจะชวนไปแลนเล่นกัน
เพิ่งจะตัวเท่านี้เนาะ กี่โลแล้วคะมะขาม
ลดลงค่ะตอนแรก24ตอนนี้มันน่าจะลดลง ตั้งแต่มีน้องวิ่งอะ
ได้เล่นได้ใช้
ใช่ได้เล่นได้ใช้พลังงาน
หนูเล่นกับน้องน้องกิ้งหมดแล้วลูก
วิ่งทุกวันทุกเช้าทุกเย็น พอเหนื่อยเสร็จก็เข้ามานอนกันไง
ไม่วิ่งนะ ถามได้ออกกำลังกายแล้วที่กว้างเลยที่บ้านวิ่งน่าจะสนุกมากเลย
โอ้ยายถ้าบอกว่าถ้าน้องวิ่งให้ยายนั่งค่ะไม่งั้น
ครับ
หำแล้วเมินเลยอ่ะ
ชนยาย
เจอหำแล้วเมินเลยอ่ะ
ง่ายไง
เดี๋ยวตูมก็นอนเล่นเลยนะตูมอ่ะ
ตูมบอกตูมจะแกล้งตายสักพัก
เบานะเบานะเบาได้เบาเบาได้เบา
เล่น
เนี่ย เชือก
เนี่ยลุมละลุมน้องกันละ
ขาบอกได้ทีละขาบอกได้ทีละ
เอามาพันแม่ไม่ได้
น้องเพื่อน
เมื่อวานอาบน้ำให้น้องเนี่ยวันนี้แบบเน่าไปแล้ว
โอ้ย
ยิ่งเลยอ่ะมานี่อย่าไปขี่หนู
ให้ตูมลุกมั่งครับสงสารตูมหน่อย
เบาได้
เอานะลุมตูมกันแล้ว ลุมตูมกันแล้ว
น้อง
พี่ขามอย่าแท็กทีมนะลูกเพราะว่าอยู่บ้านโดนข่มตลอด
อยู่บ้านโดนตูมลุม
ทำเก่งทำเก่ง
โอ้
สงสัยต้นข้าว
น่าลุมน้องไม่ได้นะลุมน้องไม่ได้นะ
อย่าลุมน้องโอ้ ไม่ลุมไม่ลุมห่วงห่วงห่วง
กิ้งเลย
ห่วงห่วงน้องก่อน
ทำมาตูมนะครับ
อ่ะพอกันเลย
พอกัน
รู้เรื่องไหมครับ
ขามชอบที่สกปรก
โอ้โหดูสภาพนะคะแต่ละคน
เออ แต่ต้นข้าวเขาขนนุ่มมากเลยอ่ะ
เร็ว
กำลังจะผัดขนอีกรอบหนึ่ง
อ่า
พี่มะขามบอก
ยังไม่ขัดยังไม่ผัดขนหนุ่ม
หวนหวยแท้ว่าต้นข้าวได้ไหม
ยังไม่ผัดขนนุ่ม
ใช่เดี๋ยวก็แข็งแล้ว
นี่ขนแข็งต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณตังเลยเราอ่ะ
ดูสภาพน้องตูมกันนะฮะโอ้ตายละ
ดีนะคะปล่อยได้มะขามนี่ปล่อยเชือกไม่ได้ รอบ
ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่อยู่ครับ
อ๋อ วิ่งแล้วถ้ามาคือต้องผูกกันไว้ค่ะแล้วก็ปล่อยกันไปสองตัว
แล้ว
ผูกกันไว้ปล่อยไม่ทัน ดู
จะไปคนละทางไม่ได้
ดู แกล้งน้องไงแกล้งน้อง
ต้นข้าวจะอยากเล่นกับ ดูตาผมเนี่ย ดูตาผมเนี่ยดูตาผมเนี่ย
เอาไปไหมเอาไปด้วยสักวันนะ เชื่อ เออนั่นแหละถามนั่นแหละ
เออ พี่ขา เอาอย่าเล่นกับน้องดิเออ
อย่ารังแกน้องตูมนะ
เล่นกับน้องเบา
อย่ารังแกน้องตูมนะตูมเยอะแล้ว
ถึงได้แล้วเดี๋ยวขามทำเอง
อ๋อบังไว้บังไว้
วางไว้
บังไว้ห่วงน้องอยู่ห่วงน้อง
อย่าห่วงน้องห่วงน้องอยู่
โอ้หนูเบาๆดิพี่ขามเขาสุภาพหนูก็สุภาพ นั่นแหละไปเล่นกับพี่ขามนู่นพี่ขามเรียกแล้ว
พี่ขามห่วงน้องอะเนี่ยห่วงนะ
ทับน้อง
นั่นแหละอันโอ้พันกันไปใหญ่แล้ว
หยัง หยัง
ดู
โอ้โหข้าวข้าวเกินไปแล้วข้าว
น่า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 
อย่าไปเข้าที่เขานะ
น่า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 
เบาๆนะ
ส่วนตูมนั้นอะไร
เออ
ดูตัวมัน
เนี่ย อะไรเนี่ย
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ดู
มาแล้วมาแล้ว
พี่น้องบ้านนี้เป็นยังไงเนี่ย
ถามบอกมาหาพี่นี่มาหาพี่นี่
โอ้ไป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 ที่กองอะไรเนี่ย ไปแล้ว
ตูม ต้องไปแปรงขนก่อนเลยไหมมาตูม
เมื่อวานก็ระวังนะคะ
เออนะเล่นกับพี่มะขามนะ
นะ
เอา
ขอ safe zone แป๊บนึงมาตูมบอกผมขอ safe zone แป๊บนึงเออน่ะไม่หลุด
เออ
ยังไม่หลุด
แม่อยากจะไปแหลนรอบน้ำพุสักหน่อย ดูพี่ตุ่มพร้อมมากพี่ตุ่มขอวิ่งตุ่มขอวิ่งหน่อย
โอ้ย น้องงอมเลยน้องไม่วิ่งอ่ะน้องงอมเลยอ่ะ
นี่ไงขามเนี่ย มะตูมชอบเล่นน้ำค่ะเห็นน้ำไม่ได้
นี่เขากิน
แต่มะตูมลงนะ ลงเล่นเลย
ดูมาไงลูก
พี่ขามจะเช็คอินอีกแล้วลูก
เอางี้เลยอ่ะ
ตายเลยข้าว
โอ้ดูเปียกดู
โอ้ดูมาตูม
ตุ่มชอบตุ่มโอ้
ตูมอยากลง
เผลอไม่ได้นะจะลงทั้งตัวอ้าว
ตูมชอบลงนะ
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็จะมาแย่งที่เขา
เออ ตูมอ่ะ เมื่อเช้าหนูเล่นไม่พอใช่ไหม
พี่ขามกินไหม พี่ขามบอกกินด้วย
ข้าว
มันกินได้จริงเหรอ
เปียกแล้วข้าเปียกแล้ว
ไม่ชอบเสียง ขาวิ่ง
แต่เริ่มวิ่งไปแล้วนะ
คนค่ะ
สนใจแต่น้องเลยอะ
โอ้โห
ลบเอาลบเอาลบ
อ้าว
โอ้หลายเว้ย
<laughs> วิ่งเข้าอย่างเดียวเลย
ตูมนี่งานใหญ่เลยอะ
<laughs>
เมื่อเช้าก็อย่างเงี้ยค่ะยายเอาคารามังน้ำใส่ชอบใส่ไปให้ก็ลง
อ๋อ
เล่นเนี่ย
ตัวนี้เขาชอบเล่นน้ำจริง เหมือนแรปเตอร์เลยอะแรปเตอร์เจอบ่อน้ำไม่ได้
ชอบ
ไงลูกชื่นใจยัง โอ้ ดูเป็นแป๊บเดียวลงน้ำเฉยเลย
อ่าฮะ
ห้องใครเปิด
ดูก่อนว่าเวลามันขึ้นหรือเปล่า
เลย
อยู่ไหน
ดูความเน่านะคะ แบบนี้ ไป
ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้นข้าวหมาดอกแดกกับพี่มะขามปึกน้อยนะคะ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้มาตูมนอนดีจังเลยเนี่ย
เอาแต่ละตัว
พี่ๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ขามด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของขาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ